น้องน้องน้องฟังเพลงอะไรอยู่อะครับ
อ๋อผมฟังบูมเดี่ยวครับ
ป้ารู้จักบูมเดี่ยวไหม
โอ้ยนี่นะคะบูมเดี่ยวค่ะนี่นี่นี่ค่ะค่ะมาค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนักร้องไปด้วยค่ะเดี๋ยวเนี่ย
พี่ครับพี่
สวัสดีครับ
พี่รู้จักบูมเดี่ยวปะครับ
อ๋อรู้จักครับเวลาเหงาเหงาผมฟังเพลงเขาประจำครับ
ประตูพี่ประตูมา
ครับ อันเอื้อยครับเอื้อยครับหูจักบูมเดี่ยวปะครับ
จักอยู่จ้าห้อยดังคักอยู่เด้เพิ่นมักอยู่เด้เพิ่นปักอยู่เด้เพิ่นรออยู่ดังก็สิบ่เกือบซ้ำมนต์แคนอยู่บ่
ถ้ามนต์แคนกับบูมเดี่ยวเอื้อยสิฟังผู้ใด
มนต์แคน
บูมเดี่ยว คือใครวะ คนอีสานอธิบายที
ชายผู้ปฏิเสธแกรมมี่หนุ่มกินแฟกบ่แบดกายแต่บายแกดเจ้าชายแห่งวงการโซโล่ Joji แห่งอีสานบ่ว่าเขาสิไปบอนใดคนพบเห็นต่างก็ขอลายเส้นถ่ายรูปติดกรอบไว้อวดคนแถวบ้านแม้ความโด่งดังระดับนี้เสียในเขาต้องมีตารางทั่วแน่นแต่เขาก็เลือกที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในจังหวัดขอนแก่นเมืองเสียงแคนดอกคูณศูนย์ร่วมผ้าไหมไดโนเสาร์ซิลินทอนเน่สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิกณศตวรรษนี้บ่มีไผบ่ฮู้จักเขากับตำนานเพลงฟักอยู่ป๊อกป๊อกและให้ลาบก้อยเยียวยาที่ฮิตโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองบทเพลงของเขาได้บอกเล่าเรื่องเล่าอารยธรรมมนุษย์ในลุ่มแม่น้ำโขงซีมูลที่นำมาลอยเลี่ยงกับดนตรีสไตล์อีหยังกะบ่ฮู้
ครับผมสวัสดีครับ
ทางนี้
โอ้สวัสดีครับบูมเดี่ยวครับผม แมนบอทั้งสี่บอ โอเค ไม่ได้เซตอะไรเลยครับ รกนิดนึงนะครับก็คือบ้านที่ทำเพลงนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับทำงานหลักๆของบูมเดี่ยวนะครับก็ทำเพลงแล้วมาแล้วหลายวงบขสดูชาบูหลายท่านอยู่ครับ เอออัลบั้มผมนี่ทั้งชีวิตผมออกอยู่สองอัลบั้มนะเป็นบขสดูนี่แล้วก็โคตรนัวนี่เป็นบูมเดี่ยวครับชาบูยังไม่ออกอยากจะออกเหมือนกันอันนี้ก็จะเพลงก็ใช้โปรแกรมครับทำนี่อัดแล้ว monitor mix เพลงเป็นสตูดิโอเล็กๆนะครับทำเองที่บ้านครับ นี่เป็นหมวกของนักรบนะครับสปาร์ตันนะครับ ไอเป็นหนุ่มสปาร์ตัน <laughs> ชื่อบูมครับเอกภาพป้านภูมิครับเป็นนักดนตรีแล้วก็ทำงานประจำครับ ผมทำอยู่หลักๆเลยก็คือสองวงก่อนหน้านี้ก็คือไปส่งกู บขสดูกับชาบลูครับชาบลูส
อย่าคุยเรื่องบินสูงในฝูงไก่
ปวดร้าว เกินจะทน ที่เธอได้ทำกับฉัน
ที่มาของบูมเดี่ยวเนี่ยมันเกิดจากการพูดเล่นกันในวงเนาะเวลาเล่นคอนเสิร์ตกับไปส่งกู บขสดูใช่ไหมครับแล้วอ๋องจะชอบพูด สวัสดีครับพบกับอ๋องเดียวอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นคำแซวกันบอกว่า ถ้าเกิดใครแยกไปเล่นคนเดียวอ่ะจะได้อ๋องเดียวแล้วกูบูมเดี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บูมเดี่ยวกับดีเจอองแองเนี่ยใครเจ๋งกว่ากัน
ครับ อ่า มันต้องผมอยู่แล้ว เริ่มแรกเลยก็เหมือนเป็นเพลงเพลงที่ผมเขียนไว้แหละที่มันค้างๆอยู่อย่างเงี้ยที่มันไม่เหมาะกับวงไปส่งบขสดูเอามาทำที่มันมันป๊อปไปหน่อยอะไรเงี้ยก็ป๊อปป๊อปก็เอาออกมาทำผมก็ใช้ชื่อบูมเดี่ยวเลยเป็นโปรเจกต์แยกเดี่ยว เราปล่อยให้ความทุกข์อยู่กับคนฟังมานานหลายปีปล่อยให้ความสุขเป็นของนักดนตรีปล่อย ให้เล่นดนตรีอย่างมีความสุขปล่อยให้ความทุกข์เป็นของคนฟังเราทำอย่างนี้มาสิบปีแล้วมันถึงเวลาที่ผมอยากจะเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างนี้
I'm not the guest I'm just the chef I'm พ่อครัวเฮ็ดแต่ลาบงัว ฟักอยู่ป๊อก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 
เล่นอันนี้คือเล่นทั้งหมดเลยไหม
ปกติ ก็ทำเองหมดครับอัดกีตาร์ก็อัดตรงนี้เลยแล้วก็ไมค์ไมค์ก็อยู่ตรงนี้
ไปดูกีตาร์หน่อยไป
ใช้ไม่ได้สักตัวอันนี้เบสไม่มีสายครับอันนี้กีตาร์ตัวแรกแม่ซื้อให้กีตาร์โปร่งที่ใช้ประจำคัตเตอร์อันนี้เป็นกีตาร์ตัวแรกที่ซื้อครับกีตาร์ไฟฟ้าใช้เล่นกับบขสบ่อยมากถ้าเจอในคอนเสิร์ตทั้งมีการโยนอะไรก็ตัวนี้แหละครับโยนประจำโยนจนช่างซ่อมบอกว่าจะไม่ซ่อมให้แล้วถ้าเกิดโยนอีกแล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง <laughs> มันเป็นขาตั้งอีกแบบหนึ่งอ่ะผมเดินแล้วผ้าเช็ดตัวเกี่ยวล้ม ช่างไม่เชื่อว่าผ้าเช็ดตัวเกี่ยว <laughs> อธิบายอยู่นานกว่าจะยอมซ่อมให้ครับอืม
อย่างพวกรายการที่ไปสัมภาษณ์ศิลปินเนี่ยเขาจะมีแบบของที่แพงที่สุดอะไรเงี้ยกีตาร์แพงที่สุดพี่มีไหม
อ่า อ๋อ เออ <laughs> ของผมไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าสิ่งที่แพงเลยคือ plug-in ทำเพลง plug-in ทำเพลงผมใช้ลิขสิทธิ์ใช้ของแท้เพราะเราดัง
อันนี้เขาเรียกว่าแนวอะไรพี่แนวอะไร
ไม่รู้ <laughs> เหมือนเพลงเป่าให้งูขึ้นมา
เออเออ
เฮ้ยมาแล้วงูงูงู
ก่อนที่เฮาสิไปคุยกันต่อ บูมเดี่ยวก็หิวข้าวแฮงครับ เปิ้นว่าบรรยากาศยามแลงจั่งซี้ คันเราได้ลาบแซ่บแซ่บขมขม บทสนทนาเราก็สิไหลลื่น เพิ่นละพานั่งรถไปกินข้าวอยู่ในเมืองขอนแก่นครับ
อันนี้พ่อสนั่นลาบก้อยครับ
อันนี้คือร้านประจำเลยใช่ไหมครับ
ประจำครับตั้งแต่สมัยเรียนละมันได้เร็วครับ
อ๋อ
<laughs> มันก็อร่อย
ไปไปไป
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวนั่งนั่งนั่งก่อนกล้องกล้องนั่งก่อนไม่ต้องถ่ายแล้วนั่งนั่ง <laughs> เห็นไหมผมบอกเราได้เร็วเดี๋ยว <laughs> นี่ ผักยังไม่มาเลยปกติร้านอื่นผักจะมาก่อนใช่ไหมอันนี้เป็นก้อยเสือคั่วอันนี้เป็นก้อยคั่วมันจะต่างจากก้อย
นี่แหละพี่ไอ้นี่แหละ
อันนี้ อีโนครับ เราจะคลายกดก่อนนะครับ จะเป็นร้านที่อยู่เปิดดึกที่สุดไปปาร์ตี้อะไรกลับมาก็จะต้องผ่านร้านนี้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนี้
เออทำไมวิถีคนอีสานเวลามาเมามาต้องต้องชอบตบท้ายด้วยลาบไม่กินข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆมันคือการมากินเหล้าอะไรมากินต่อไม่ได้มากินลาบ ฟักอยู่ป๊อกป๊อกเนี่ยเป็นเพลงที่เบาถึง บุคคลคนหนึ่งนะที่แบบว่าเป็นคนที่ มันอาจจะไม่ไหลสู้ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> คือฟักอยู่ป๊อกป๊อกเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาช่วยงานตลอด บุคคลนี้ก็เป็นฮีโร่ของงานบุญงานบวชแล้วกันก็ก็เป็นตัวละครหลักที่ดำเนินเรื่องในในเพลงนี้ ผมเจอผู้ชายคนนี้จริง ๆ ตัวตัวตัวจริงนะเจอเจอที่สงขลาเหมือนกับว่าเขาช่วยงานตั้งแต่เช้าเลยผมผมก็ตัวใหญ่ผมก็ไปยกเต็นท์ผมก็เจอเขาเอ้ยคนนี้แม่งเจ๋งว่ะแบบอยู่แม่งทั้งวันเลยช่วงเย็นๆผมก็สังสรรค์เฝ้างานสักพักหนึ่งก็มีเขาก็เดินมาบอกว่าจะขอเหล้าประมาณนี้ก็เราก็เหมือนกับว่าเอาเครื่องดื่ม ที่ดีๆให้นะเป็นเบียร์เป็นอะไร เขาบอกเขาขอเหล้าขาวอย่างเดียว มันรู้สึกทัดนะรู้สึกเก็บไปเป็นข้อมูลแล้วผมเอามาเสียบใส่ในวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งในอีสานก็มีคนแบบนี้อยู่เหมือนกันเต็มไปหมดเลยอ่าเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในเพลงมันจะมีคำว่าไปช่วยงานแต่งเพื่อนนะ congratulations to you มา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  my my friend อ่าไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะแต่เรื่องงานนี่เขามั่นใจนะมั่นใจในตัวเขาได้เลยเรื่องงานนะเออเขาช่วยเต็มที่
บ่ได้มาเป็นแขกเย่ ซอยเจ้าภาพบักลาบซื่อ
หลังที่ซุมเฮากินข้าวแลงแล้วแล้ว ทีมงานเฮาก็อิ่มแฮงหัวหน้าบูมเดี่ยวก็อิ่มหนำสำราญ เพิ่นบ่มีแฮงเว้าหยังให้เฮาฟังแล้วครับ แต่สิพาทีมงานไปเบิ่งแสงสีเสียงยามค่ำคืนของเมืองขอนแก่น จบครับมื้อนี้บ่ได้หยังจักอย่าง แต่บ่เป็นหยังครับ มื้ออื่นเฮาจั่งว่ากันใหม่ เอาให้ได้ ไป
คณะศิลปินเอาอย่าเพิ่งพี่
เอา เอาไม่ได้เซ็ตเลยนะครับนี่
แล้วตอนนี้
ได้ยังครับได้ยังครับ <laughs> ว่าเข้ามาเลยดีกว่าไหม เข้ามาเลย
ลาบคือสิแซ่บคันเนื้องามปานนี้
อย่างเพลงให้ลาบก้อยเยียวยาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ในร้านลาบร้านอะไรเงี้ย เราเดินเข้าไปเจอพ่อค้าก่อน เจอพ่อค้าก็ไปนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเขาก็มาเสิร์ฟมีผักมีแจวมันจะเป็นขั้นตอนเป็นอะไรเงี้ยเราจินตนาการได้ปุ๊บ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  เมา <laughs> จบแค่นั้นเพลงนี้มีเท่านี้จริงๆ <laughs> มันก็จริงอ่ะ
ก็ชีวิตมีแค่นั้น
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นร้านลาบก็เป็นอย่างนั้นกินก้อยแนวไหนคอยคือเมานะ สับสนตัวเองอีหลีนะเหมือนที่เราเพิ่งไปกินมา <laughs> จนได้พักไปหนึ่งวัน <laughs> ได้เลื่อนกองเลย <laughs> ของอยู่บ้านผมเต็มเลยของถ่ายทำ <laughs> จากเวนยังมาส่วนไปกินลาบกินลาบแล้วก็ทิมคล้องไว้สองมือ บ่มาถ่ายจากเถื่อ โซโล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  ทำไมถึงเอาวิถีชีวิตอีสานใส่ไว้ในเพลงอืมผมว่ามันมันอาจจะมองเห็นมาตั้งแต่เด็กเนาะผมก็อยู่บ้านผมก็มองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เขาทำอ่ะแล้วก็มารู้จักเพื่อนรู้จักอะไรที่มากขึ้นได้รู้จักเขาไปบ้านเขาไปลงปลาไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เก็บส่วนนั้นมาผมรู้สึกว่ามัน มันมีคุณค่าเราเจออะไรแล้วก็จะแต่งประมาณนั้น
อย่างคนกรุงเทพจะชอบแบบนึกว่าชีวิตคนอีสานมีแบบความเรียบง่ายกินแต่เหล้านอนกลางทุ่ง
อืม ผมว่าเป็นนิสัยส่วนตัว <laughs> ใครๆก็นอนเมาได้ผมยังมีเลยบางวัน <laughs> คนอกหักเนี่ยสังเกตเลยมันจะต้องคู่กับเหล้าเสมอไม่ว่าอยู่ประเทศไหนหรืออยู่ภูมิภาคไหนมันต้องคู่กับเหล้าในเพลงเนี่ยบอกว่าอกหักไปงานแต่งเขาเหน็บเหล้าขาวครับ <laughs> ลองไปชอบคนใหม่ดูดิโอ้ยพร้อมเลิกพร้อมเลิกกูบอก <laughs> พร้อมเลิกเหล้าแล้วพร้อมรักคนใหม่มันต้องมันมีใครแต่งไหมอ่ะ ไอ้พร้อมเลิกเหล้าเพื่อเจ้าอย่างเงี้ยมีบ่ <laughs> พอเราจะชอบคนใหม่มันอยากจะปรับปรุงตัวอยู่แล้ว ยกเว้นมีเพลงหนึ่งเปิดใจให้ขี้เราแน่เปิดใจให้ขี้เราแน่ อันนี้ อันนี้เป็นเพลงที่ยอมรับในตัวเองสูงมากแต่คุณต้องปรับตัวหาผมเพราะผมขี้เรา <laughs> ผมชอบเพลงนี้มากอะไรวะเปิดใจให้ขี้เราแน่คุณไม่คิดจะปรับตัวหาเขาเลยวะ อันนี้ก็คือแข็งแข็งจริงอันนี้ก็จริง ชอบนะชอบชอบกำลังหาแบบว่าเออแรงบันดาลใจที่จะทำได้เท่าเขาอยู่นะเพลงเนี้ย
กินเหล้า อย่าให้เหล้ากินเฮา
บ่ได้กินเหล้าแต่มื้อนี้เมา สมคือคนเมาแต่ว่าบ่ได้กินเหล้า
ถ้าบูมเดี่ยวดังกว่าไปส่งกู
ครับอืม
บขสจะทิ้งวงไหม
อ่า คือในในวงผมเนี่ยมีโปรเจกต์เดี่ยวเยอะมากนะทีนี้ใครดังสุดก็รับกรรมเรื่องแยกวงไป <laughs> โดนคนด่าไปแต่กูไม่ออกไง <laughs> ออกแล้วโดนด่าใครจะออกวะ
หรือมาซื้อจักบอกคนแน่หรือมาทูนจักแม็กคนนาพอได้มีแห่งฟักลาวาข้าเชื่อจักหน่อยก่อนหมอ โอ้เคยคิดว่าสิห่อเมื่อเนื้อของเจ้าภาพต้องถือเสิร์ฟทุกจานไปลักกลับบ้านต้องถือเว้าพื้น